สวัสดีครับ พาเพื่อนๆมาติดตามดู ผักหวานนี่ครับ ที่เราเสียบเมล็ดไปนะครับเพื่อนนี่1ต้น2ต้นนะครับอันนี้เหมือนจะอันนี้นะ3ต้นนี่นะครับ นี่นะครับ นี่เสียบไว้กับต้นแคครับเพื่อนๆวันนั้นเราเสียบเป็นเกือบ100 เมตรนะครับ หลายเมล็ดอยู่เนาะเสียบตั้งแต่เย็นจนมืดเลยนะครับ ก็ จากที่ติดตามดูนะครับ มันก็เกิดเยอะอยู่นะเพื่อนๆนะ นี่นะครับเพื่อนๆปลูกผักหวานไม่ยากอย่างที่คิดนะครับนี่เสียบถั่วงอกลงดินก็เกิดเลย จัดการพืชง่ายๆ ดูแลพืชง่าย ๆนะครับ สร้างเทคนิคดูแลตามสไตล์แบบที่ตนเองชอบได้เลยเพื่อนๆเนาะอันนี้คือแบบที่เราทำแล้วก็แลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆมีองค์ความรู้แบบไหนแลกเปลี่ยนกับเราได้นะ พัฒนาเรียนรู้เติมเต็มการทำเกษตรไปด้วยกันนะครับ กับเกษตรวันหยุดบ้านพันไม้พอเพียง วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ